ทุกคนครับวันนี้แบงค์พาทุกคนมาที่นี่ครับ Peach Coffee นะครับเป็นร้านกาแฟที่เชื่อว่าทุกคนจะต้องเลือกร้านนี้เป็นร้านโปรดแน่นอน อยู่ตรงพัทยาเหนือสาย 3 นี่เองครับบรรยากาศร้านดูสิน่ารักมากๆเลยอ่ะตุ๊กตาเพียบเลยเธอบรรยากาศสุดเก๋แบบนี้เนาะตะมุตะมินุบนิบเต็มไปหมดเลยพวกเธอ นี่ไม่ใช่มีแค่นี้มีตรงนี้ด้วยจ้า และยังไม่พอโซนพื้นที่นั่งเองก็คือเก๋มากๆเพราะว่ามีหมดนั่งเดี่ยวนั่งคู่นั่งกลุ่มนั่งคุยงานหรือว่าจะไปคนเดียวก็ทำได้นะครับ อย่างแบงค์เองนี่ไงมาชิลๆแบบนี้เนาะก็ดื่มกาแฟรายวันไปเลย วันนี้เราอยู่กับคุณนายนะครับหรือว่าจริงๆแล้วคือจริงๆก็คือคุณกันนะครับแต่พอบอกว่าให้เรียกว่านายก็พอก็เลยขออนุญาตเรียกคุณนายนะคะวันนี้คุณนายจะเป็นคนชงกาแฟแก้วนี้กับแบงค์ที่ร้าน Peach Coffee นะคะซึ่งวันนี้คุณนายเองมันแปลกๆเนาะแล้ววันนี้นายเองนะคะอุ้ยดูเหมือนเพื่อนชาย และวันนี้นายเองก็กำลังตั้งใจมากๆเลยนะครับในการชงกาแฟแก้วนี้ซึ่งเป็น base ของทางร้านโดยเฉพาะเลยนะครับนายก็ยังคงตั้งใจทำอยู่นะครับอุ้ยอร่อยมากเลยนะคะเนี่ย แค่กลิ่นขึ้นมาก็ทำให้รู้แล้วก็สัมผัสได้แล้วว่า นี่คือกาแฟแก้วโปรดแก้วใหม่ แล้วก็ร้านที่จะเป็นร้านประจำในอนาคตแน่นอนนะครับคุณนายตั้งใจไปทั้งเลือกน้ำแข็งเลยนะครับว่าเย็นทุกก้อนจริง ๆ ด้วยนะครับ
มั่นใจได้ฮะว่าเย็นทุกก้อน
มั่นใจได้ว่า ก้อนไหนไม่เย็นเราเอามือล้วงออกทันทีนะครับ และนี่คือเป็นก้อนที่เย็นทุกก้อนในแบบที่นายเลือกแล้วนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็กาแฟอร่อยมากด้วย
อร่อยจริงกินทุกวันจริงฮะ
กินกาแฟ
กินกาแฟสิ
ได้ละฮะ
นายกินกาแฟสินายนี่นะครับได้มาแล้ว นี่คือ Peach Coffee แล้วก็ นายนะครับหรือว่าคุณกันหรือว่าคุณนายก็ได้นะครับ มาถึงก็เรียกคุณนายคุณกันหรือนายก็ได้นะครับ
นายเฉยๆ
นายเฉยๆนะ
ใช่ครับ
ไม่ได้มันดูสนิทไปอ่ะมันดูสนิทเกินไปอ่ะเธอ เราไม่อยากรู้สึกสนิทขนาดนั้นน่ะ เข้าใจไหมสนิทเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเขาถามอ่ะมันดูเชิงชู้สาวหรือเปล่าว่า สนิทไปนะอะไรอย่างเงี้ย
เธอก็ได้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้
นะครับ เธอโอเคแล้วเรียกเธอเหมือนวันแรกที่เราเจอดีกว่าเพราะวันแรกที่เจอกันเรียกเธอนี่
ใช่ฮะ
แล้ววันนี้เธอทำให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับขอบคุณเธอมากๆเลยครับอย่าลืมไปหานายที่ร้านนะ คุณการคุณนายทำไมมันต้องเป็นแบบเม็ดไทย base ของร้านทำไมถึงเลือกอันนี้มาเป็น base ของร้านด้วยอ่ะเราอยากรู้
อยากให้กาแฟไทย มันได้ถูกได้รับใช่ present มากขึ้น
present มีชื่อเสียงมากขึ้น
ใช่ครับเพราะว่ากาแฟไทยมัน
มันก็ดีเหมือนกัน
ใช่ครับมันเทียบกับกาแฟนอกได้เพราะว่าเกษตรกรหรือว่า
นะครับ ใช่ไหมเขาตั้งใจทำนะเธอ
ตรงนี้ใช่ครับมัน develop ขึ้นมาแล้ว
เหมือนแบบว่าเม็ดทางเหนือทางอะไรอย่างเงี้ยเม็ดทางเหนือทางอะไรดังมาก
ใช่
แล้วกลิ่นดีรสดีมากทางเหนือทางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราไม่น่าเชื่อนะแล้วก็อย่าลืมนะครับที่นี่ชูมากๆเลยสำหรับเรื่องของเม็ดกาแฟไทยอย่าลืมนะครับ base ของร้านจริงๆ แล้วก็เขามีคั่วกลางแล้วก็คั่วเข้มนะครับ มาเลือกซื้อได้อุ๊ยเห็นไหมข้อมูลแน่นอีกแล้วอะ เก่งเนาะ
ศึกษา
เก่งมากเลยอ่ะ ก็แวะมาได้ที่นี่นะครับกับ Peach Coffee เปิดทุกวันยกเว้นพฤหัสบดีนะครับ9โมงปิดทุ่มหนึ่งนะครับ นอกจากกาแฟแล้วยังมีเครื่องดื่มอื่น ๆ อีกครับ แล้วก็มีขนมด้วยนะ ใครที่รักบรรยากาศแบบนี้แนะนำเลยกับ Peach Coffee ครับ ถนนพัทยาสาย 3 ไปตาม IG แล้วก็เพจร้านได้นะครับ กับ Peach Coffee ครับ ที่พัทยานี่เองมากันเยอะ ๆ นะ